พุทธโอวาท ในเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระพุทธองค์ท่านได้ทรงเสด็จลงมา ในสถานที่แห่งนี้ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ด้วยญาณบารมี สว่างไสว สว่างเจิดจ้า พระองค์ท่านทรงนั่งอยู่บน บัลลังก์บัวแก้ว และมีพระวรกายเป็นแก้วใสสว่าง ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระองค์ท่าน เพื่อขอฟังธรรมจากพระองค์ แล้วจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ รวมถึงเผยแผ่ ให้แก่ญาติธรรมทั้งหลาย ได้ฟังพร้อมกัน ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมจากพระองค์ท่าน ดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ๋ย ชีวิตของคนเรานั้น เป็นสิ่งที่วุ่นวายนัก เป็นสิ่ง ที่ยากจะรู้ได้ว่า ชีวิตนี้ คืออะไร หลายคนหลายดวงจิต ที่ยังไม่เข้าใจ คำว่าชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเทวดา ไม่ว่าจะเป็น กายทิพย์หรือว่ากายหยาบ จะอยู่ในภูมิไหนๆจะเกิดเป็นสัตว์ เป็นอะไรก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่ มีชีวิตเป็นของของตน เกิดเป็นไก่ ไก่ก็มีชีวิตในแบบไก่ เกิดเป็นเต่าเป็นปลา เป็นหมูหรือว่าเป็นหมา ก็มีชีวิต ในแบบนั้นๆ ตามชีวิตของดวงจิตนั้นที่มี เกิดเป็นมนุษย์ ที่ต้อยต่ำติดดิน หรือว่าจะสูงสักยิ่งนัก ก็มีชีวิตในรูปแบบ ของตน และก็ยังมีชีวิต ในรูปแบบ ของมนุษย์อีก พระยาธรรมเอ่ย ชีวิตของลูก ชีวิตของทุกๆคน จึงเป็นสิ่ง ที่ซับซ้อน ที่ซ่อนด้วยสภาวธรรม หลากหลายอย่าง รวมตัวกันมา เรียกว่าชีวิต สมมุติว่าเป็นชีวิตในที่นั้นที่นู้น ที่นี้ ตามชีวิตของแต่ละดวงจิต ที่มี พระยาธรรมเอ่ย ส่วนใหญ่แล้ว ดวงจิตต่างๆมากมาย ก็ไม่เข้าใจ ชีวิตของแต่ละคนดังที่กล่าวมานั้น ฉะนั้น วันนี้ จงทำความเข้าใจ กับคำว่าชีวิตของตน เมื่อเข้าใจ คำว่าชีวิตของตนแล้ว ก็จะเข้าใจ คำว่าชีวิต ของบุคคลผู้อื่นด้วย เมื่อเข้าใจตน เข้าใจผู้อื่น ก็จะรู้แจ้งในโลกในจักรวาล วัฏสงสารนี้ ก็จะสามารถ ดับการเกิดของตนได้ ลูกเอ๋ย ชีวิตในกายหยาบ ก็คือลมหายใจ ก็คือ ธาตุของดินน้ำลมไฟ ที่ประกอบขึ้นมา เป็นรูปธรรมว่านี่คือชีวิต ถ้าเกิดว่าเรานี้ หยุดหายใจเมื่อไหร่ หรือธาตุน้ำธาตุไฟ แปรปรวนไม่ปกติเมื่อไหร่แตกเมื่อไหร่ เรานี้ก็จบสิ้น คำว่าชีวิตในกายหยาบนี้ เราก็จบสิ้น ในชีวิตที่เป็นรูปธรรม ที่มองเห็นได้จับต้องได้ ในกายหยาบนี้ ลูกเอ๋ย และชีวิต ที่ซ่อนอยู่ในกายหยาบอีกทีหนึ่ง ที่เป็นนามธรรม ที่อาจจะมองไม่เห็น จับต้องไม่ได้นั้น ก็คือ ความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ ความต้องการปรารถนาสิ่งต่างๆทั้งหลาย ความไม่ต้องการไม่ปรารถนาสิ่งต่างๆทั้งหลาย กรรมวิบาก ที่ตนได้ก่อเอาไว้ ในทางที่ไม่ดี หรือจะเป็น กรรมดีที่ตนนั้น เคยก่อ เคยได้สร้างได้ทำเอาไว้ รวมถึง เชื้อของกิเลสและตัณหา ที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ ในกายภายใน ในตัวในตนของตน ที่ซ่อนอยู่ ในกายหยาบ ที่เรานั้น มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ มีก็แต่เพียง ความรู้สึก รู้สึกโกรธ ก็คือกิเลส รู้สึกโลภหลงรัก นั่นก็คือกิเลส รู้สึกอยากได้และไม่อยากได้ นั่นก็คือตัณหา เมื่อเรา กระทำสิ่งดีไป ก็คือกรรมดี กระทำสิ่งชั่วไป ก็คือกรรมชั่ว และกรรมการกระทำของเรานั้น ก็รวมกันมา ให้เรามีชีวิตในกายหยาบ ที่เป็นไปตามกรรมของตน พระยาธรรมเอ๋ย แท้ที่จริงแล้วลูก ชีวิตของทุกคนทุกดวงจิต ก็เป็นเช่นนี้เอง ความจริงแล้วลูกเอ๋ย กิเลสและตัณหา ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ความอยาก ความไม่อยาก หรือว่าจะเป็นกรรมดีและกรรมชั่วรวมถึง กายหยาบนี้ ก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ก็เหมือนกัน กับกับข้าวชนิดหนึ่ง ที่หยิบเอาแตงกวา มาทำกับข้าว หยิบเอาเครื่องปรุงต่างๆมาปรุงใส่เข้าไป ก็เลยกลับกลายเป็น ผัดแตงกวาขึ้นมา ลูกเอ๋ย จริงๆแล้วคำว่าชีวิตของเรา ทุกๆคน ก็เป็นเช่นนั้นแหละลูก ก็แค่เอาเชื้อ ความรักโลภโกรธหลง เอาเชื้อความอยากและความไม่อยาก เอากรรมวิบาก หรือบุญกุศลคุณงามความดี ผสมกันมา กลายเป็นชีวิต ที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่ เป็นเต่าเป็นปลา จะเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือว่าเกิดเป็นอะไรก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นเช่นนี้แหละลูก ชีวิต มันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อตนพิจารณา จนเข้าใจ คำว่าชีวิตแล้ว ก็ย่อมสามารถ ที่จะปล่อยจะวาง จะละทิ้งทุกสิ่งและทุกอย่าง ที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ของของตน ทิ้งลงเสียได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ไม่ว่าจะเกิด อยู่ในโลกทิพย์ มีกายเป็นกายของนางฟ้า เทพบุตรสวยสง่า และงดงามเพียงใด แต่ก็ยังมีชีวิต คือความรู้สึกต้องการและไม่ต้องการ คือเชื้อของกิเลสและตัณหา คือกรรมดีและกรรมชั่ว ซ่อนอยู่ในชีวิต ความเป็นทิพย์นั้นอีกนั่นแหละลูก ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อบุญเมื่อความดี เมื่อกระทำความผิด ตามกรรมของตน ก็ย่อมดับลงจากกายทิพย์ ต้องไปเกิดในที่ที่ตนนั้นสร้างกรรมไว้ในรูปแบบนั้นอยู่ดี พระยาธรรมเอ๋ย ฉะนั้น ไม่ว่าชีวิตของเราจะแย่ เราก็จงรู้เอาไว้เถิด ว่าไอ้ที่แย่ๆนั้น ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ก่อตัว ขึ้นมาสมมุติ ว่าเป็นเราเท่านั้น อย่ายึดติดยึดมั่นถือมั่น กับสิ่งไม่ดีนั้นเลย อย่ายึดถือจนทำให้ตนนั้น ต้องเป็นทุกข์เลยลูกเอ๋ย เมื่อชีวิตของตนนั้น รู้สึกว่าดีแล้วเจอสิ่งที่ดีมาก ก็จงรู้เอาไว้เช่นนี้เถิดลูก ว่าสิ่งนั้น แท้ที่จริงแล้ว ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ชีวิตของตนเพียงแต่ มันก่อตัวขึ้นมา จากกิเลสตัณหากรรมวิบาก กรรมดีและกรรมชั่ว รวมถึง ตัวของเรานี้ ที่มีอยู่นี้ ที่ก่อตัวมานี้ ก็ไม่ใช่เรามาจาก ดินน้ำลมไฟประกอบขึ้นมา สรรพสิ่งทั้งหลาย ที่มันมีขึ้นมาเหล่านี้ สุขหรือว่าทุกข์ต่างๆมันก็ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา จงอย่ายึดดีหลงดีถือดี อย่ายึดติดว่านั่นคือตัวคือตน จนทำให้ตนนั้น ลุ่มหลงและยึดติด ในสิ่งที่ตนนั้น เป็นและมีอยู่ ลูกเอ๋ย เพราะในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตที่ดีก็ไม่มีอยู่จริง ชีวิตที่ไม่ดีก็ไม่มีอยู่จริง มันทั้งหมดนั้น ก็เป็นเพียงสิ่งที่เรา เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น คล้อยตามสิ่งที่มัน หลอกลวงเราเท่านั้น หลอกลวงให้เรา ติดยึดอยู่กับสิ่งนั้นๆเลยคิดว่ามีลูกเอ๋ย จงจำไว้เช่นนี้เถิด มันพิจารณา ถึงความเป็นจริงที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ แล้วลูกทั้งหลาย ก็จะพบกับความสุข ที่แท้จริง สุขที่ไม่มี สุขที่ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น สุขที่ไม่จำเป็นจะต้องมีหรือไม่มี สุขเพราะว่าตนนั้น รู้แจ้งตามความเป็นจริงแล้ว สุขเพราะว่าไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีของของตนแล้ว อย่างนั้น เช่นนั้นแหละลูก เมื่อทำเช่นนั้นได้ ความสุขย่อมก่อเกิดแก่ลูกทั้งหลายเป็นแน่แท้
กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์เจ้าค่ะ ที่ได้โปรดเมตตา แสดงธรรมให้ลูกนี้ ได้เข้าใจ นำไปประพฤติปฏิบัติ และเผยแผ่เจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดทรงเมตตา ชี้ทางสว่างลูก ในทางที่ลูกนั้น ยังมืดอยู่ ขอพระองค์โปรดทรง เมตตาลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ความมืดนั้นมีความสว่าง ความสว่างก็มีความมืด ความสุขก็มีความทุกข์ ความทุกข์ก็มีความสุข ในความโง่นั้น มีความฉลาดซ่อนไว้อยู่ ในความฉลาด บางทีก็มีความโง่ซ่อนอยู่เหมือนกัน ลูกเอ๋ย จงหมั่นทบทวนสรรพสิ่งทั้งหลาย เมื่อเจอสิ่งที่ดี ก็จงมองให้เห็น สิ่งที่ไม่ดีที่ซ่อนอยู่ในนั้น เมื่อเจอสิ่งที่ไม่ดี ก็จงมองให้เจอให้เห็น สิ่งที่ไม่ดีที่ซ่อนอยู่ในนั้น ที่ย่อมมีอยู่แล้ว เมื่อเจอสุขก็หาทุกข์ในสุขให้เจอ เมื่อเจอทุกข์ก็หาสุขในทุกข์ให้เจอ เมื่อเจอกับสภาวธรรม ที่เป็นขาวหรือดำ ต้องหาขาวและดำในนั้นให้เจอ เมื่อพิจารณาอย่างนี้อยู่บ่อยๆ แล้วเจอสุขในทุกข์เจอทุกข์ในสุข เจอสิ่งที่มีในความไม่มี เจอในสิ่งไม่มีในความมี เมื่อเจอ ความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ ในสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วอยู่บ่อยๆ ลูกก็จะเป็นผู้วางเฉย ในทุกอย่างจนสำเร็จได้ลูกเอ๋ย ลูกก็จะไม่ยึดดีหลงดี จะไม่ยึดชั่วหลงชั่ว ลูกนั้นก็จะสักแต่ว่าเข้าใจ ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่มันเป็นอยู่ ที่มันนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นธรรมดา เมื่อนั้นแหละลูก ลูกจึงจะสามารถ วางได้ทุกสิ่ง วางได้ทุกอย่าง ลูกเอ๋ย
พระพุทธองค์เจ้าขา ช่วงนี้หนูชอบเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ในความทุกข์ซ่อนอยู่ในความสุข ชอบเห็นมุมหนึ่งแม้จะเกิดเรื่องไม่ดีก็จะชอบเห็นแต่ความดี ที่เกิดขึ้นนั้นนั้น เห็นแต่เรื่องที่ดีก็ซ่อนไม่ดีอยู่ในนั้นอยู่บ่อยๆเหมือนกัน ถ้าเป็นสภาวธรรมเช่นนี้ เราต้องทรงสภาวธรรมนี้ไว้จนกว่าเราจะ เข้าใจดีว่าเป็นเช่นไรเข้าใจไม่ดีว่าเป็นเช่นไร อย่างนั้นถูกต้องไหมเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย บุคคลที่เกิดความรู้สึกเช่นนั้นแล้ว ย่อมไม่หลงชั่วไม่หลงดี จงประคองสมธรรมนี้ไปเรื่อยๆเถิด แล้ววันหนึ่ง ลูกจึงจะวางเฉย กับสิ่งทั้งหลายได้อย่างแท้จริง
กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์เจ้าค่ะ ที่ได้โปรดเมตตา ชี้ทางสว่างให้แก่ลูก ลูกจะนำธรรมนี้ไปเผยแผ่ เพื่อเกิดแสงสว่างแก่ผู้อื่นเช่นเดียวกันเจ้าค่ะ สาธุ